ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้พาทุกท่านมาชมลักษณะของไม้ประดับสวยงามที่ช่วยในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ต่างๆ เห็นปลูกกันอยู่ในทั่วไปเลยนะครับสำหรับ ไม่ว่าจะเป็น บริเวณ บ้านพักรีสงรีสอร์ทหรือว่า หน่วยงานราชการโรงเรียนสำนักงานต่างๆนะครับ ก็จะพบเห็นไม้ชนิดนี้นะครับ เป็นไม้ที่ มีลำต้นสูงได้ ประมาณ ห้าถึงแปด เมตรนะครับผม นะฮะ มีใบเสียวสีเขียวเข้ม แล้วก็มีก้านใบของเขาเนี่ยจะออกสีเหลืองทอง ถือว่า ตามความเชื่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นไม้มงคล นะฮะ ว่ากันว่าจะช่วยส่งเสริมให้ผู้คนที่ปลูกเลี้ยงนั้นมีจิตใจที่อ่อนโยนงดงาม มีความเป็นสิริมงคลในความเป็นสีเหลืองทองนะครับ แล้วก็ ใบของเขาเนี่ยสามารถนำจะ ไปปักเป็นแจกันตกแต่ง หรือว่า ลำต้นที่ไม่ใหญ่มากนักก็สามารถปลูกเลี้ยงในอาคารเป็นไม้ฟอกอากาศฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ สุดยอดมาก อันนี้พามาชมลักษณะของลำต้นส่วนใบแล้วก็มีผลนะครับ นี่เป็นภาพผลอ่อนของเขาเนี่ยฮะ ก็เป็นยาสมุนไพรได้ด้วยนะครับ วิธีการนำไปรักษายังไงก็ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผมก็นำมาชมลักษณะโดยทั่วไปของต้นไม้ชนิดนี้ครับ ไม้ตระกูลหมาก ชื่อของเขาคือหมากเหลืองนั่นเองนะครับ เนี่ยก็จะออกเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ถ้าปลูกเลี้ยงลงดินนะครับ ก็จะมีความสูงได้มาก ไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า เมตรนะครับ แล้วก็ ถ้าปลูกใส่กระถางก็จะช่วย ขยายขยับขยายในการ ไปปรับแต่งภูมิทัศน์ช่วงมีงงมีงานสามารถทำได้นะฮะเนี่ยเยี่ยมมากเลย นี่ฮะ ผลอ่อนของเขาก็จะเป็นสีเขียว จางๆแบบนี้นะครับ วันนี้โชคดีมากที่มาได้จังหวะ ดกมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ ดกเต็มต้นเลยฮะ ถ้าเพาะเมล็ดขายก็คงจะได้หลายบาทเลยทีเดียวนะครับ เพาะใส่ถุงดำนะฮะ นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพามาชมลักษณะใบของเขาเป็นแบบนี้ ชัดๆ คล้ายๆกับใบของมะพร้าวนะฮะ นะฮะคล้ายใบมะพร้าวแต่มีขนาด ของใบเนี่ย เล็กกว่านะครับ ความกว้าง ก็ประมาณสองเซนติเมตรครับ ความยาวก็ เกือบสองฟุตได้นะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรครับ ความยาวของใบนะฮะ ถ้าก้านใบก็ประมาณเกือบสองเมตรได้นะครับ เนี่ย เนี่ยสุดยอดมาก แล้วตรงนี้ครับ นี่คือลักษณะผลสุกของเขานะครับ เป็นสีส้มนะฮะ สวยงามมาก เป็นอาหารของนกนะฮะ ที่มาเกาะกินตรงนี้ เนี่ย ครับสวยงามมากเลยครับดกเต็มต้นเลยนะครับ นนนะ นี่ครับ เพาะขยายได้เยอะเลยนะครับผม เนี่ย แล้วก็ร่วงมาตรงนี้ครับ เนี่ยเต็มพื้นแล้ว เนี่ย นะครับ การขยายพันธุ์ก็เป็นวิธีการเพาะเมล็ดนะครับดีที่สุดเลยครับ แล้วก็น่าจะได้ผลมากที่สุดนะครับเปลือกค่อนข้างจะแข็งนะครับผลนะครับก็มี ความยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งเซนติเมตรนะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณอารมณ์ว่าเก็บเงินได้นะครับเพราะว่ามีหลายเมล็ดนะครับไปเพาะขายก็เป็นเงินเป็นทองเลยนะเนี่ยเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ครับผม เนี่ย ดกมากเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ยเป็นจังหวะที่ ได้ความร่มรื่นนะครับเป็นจังหวะที่ มีผลสุขแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีฝักนี่ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับเป็น ความอุดมสมบูรณ์นะครับมีความเจริญเติบโตนะครับ ดกมากเลยปีนี้ครับ ครับผมต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ